จูบที่ อันน้อยไปหน่อย นี่บุญน้อยน้องคอย ไม่ได้
เสียงยังดีเสียงยังหวานชวนฟังอย่างเก่าเลยนะครับ เพราะว่าสุขภาพของอาศรชัย เมฆวิเชียรกลับมาแข็งแรงขึ้นมากครับ จนพร้อมจับไมค์กับทุกๆงานด้วยนี่นะฮะหน้าตาสดใสขึ้นเลยนะครับ วันนี้มาเปิดตัวกับแฟนเพลงลูกทุ่งว่ากลับมารับงานร้องเพลงได้แล้ว ด้วยเพลงจูบไม่หวานที่เป็นเพลงประจำตัวครับ หลังจากที่ผ่านมาว่างเว้นงานไปถึง แปด เดือน เพราะว่าตอนนั้นเองตรวจพบก้อนเนื้อขนาด แปด เซนติเมตรที่ตับครับแล้วก็เข้ารับการรักษาครั้งใหญ่ สี่ ครั้ง จากนั้นมาก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้แพทย์บอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วนะครับ กลับมาก็เลยเข้มงวดกับตัวเองทั้งเรื่องของอาหารการกินด้วยนะฮะ แล้วก็รับงานแรกไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ข่าวดีก็คือแหมยังไม่ค่อยถึงหูเจ้าภาพเท่าไหร่ว่าอากลับมารับงานแล้วนะครับ ทำให้ยังไม่ค่อยมีงานติดต่อกลับเข้ามาเท่าไหร่ครับ
ซึ่งวันนี้เดินทางมา
ตอนป่วยอยู่ยังคิดว่าเอ๊ะเราจะจะได้ร้องเพลงอีกไหม แล้วก็จะมีแรงอีกหรือเปล่ามันจะเหมือนเดิมไหม
กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับ พวกเราชาวน้องพรด้วยครับ
ทีนี้ก็โอเคพอตอนนี้เราคิดว่า
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านครับท่านผู้กำกับสภ.
พลังเสียงอะไรแรงมันมาแล้ว
บางบัวทองใช่ไหมครับครับผม
มันมาได้อยู่
กล่าวอวยพรให้กับ
ได้อยู่แต่ก็
แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ กลุ่มบริษัทบริษัทสยาม
จะดูว่า
นะ
บางงานก็ทำมีผมคนเดียวนี่อาจจะร้องให้เขาอย่างน้อยสักเจ็ดแปดเพลง
กลุ่มบริษัทน้ำทิพย์ เชิญครับท่านครับ
ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยรู้ว่าผมรับงานได้
อาจารย์แม่ครับ ขออนุญาตด้วยความเคารพ
ค่อยก็
สมัยอาจารย์แม่สอน
จะค่อยกระจายข่าวด้วยเดี๋ยวจะออกไปที่ช่องเนี่ยไปออกที่ช่อง
เฮียจงรักนี่ถามจริงเคยตีอาจารย์ไหมไอ้เคยตีเฮียไหม
<laughs> จะได้เป็นเจ้าแรก
ถามจริงฮะไม่เสือกอะไรกับเขาอ่ะ
เพราะเจ้าอื่นยังไม่ มีชุมทางดาวทอง
เคยไหมฮะอยากรู้ฮะ
ติดต่อมาแต่ยังยังไม่ได้ไป